ตอนที่นั่งจากเอเธน กลับมาที่กรุงเทพหลับไหม
ไม่หลับครับ
คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
คิดถึง เรื่องอนาคตครับ สิ่งที่วางไว้วาดไว้ มันไม่ใช่แล้ว ต้องอยู่กับความเป็นจริงแล้วทีนี้ จะทำยังไงครับจะเดินหน้าต่อไหม สิ่งที่เราลุยมาที่ 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว เคยผิดหวังมาตลอด ครั้งนี้เรามั่นใจในตัวเองแล้ว เขาผิดหวังอีก ทำให้แบบ ท้อแท้ครับว่า ท้อแท้ว่า มันเขาจะ ยังเอ็นดูยังเชียร์เราอยู่ไหม ว่าเรา ไม่ได้ดั่งใจครับต่อยก็ น่าจะชนะแต่กลับแพ้เนี่ยครับเลยทำให้แบบ คิดมากผมคิดมาก
ที่ร้องไห้ตอนนั้นคือ
ผมทุ่มเทมาก
มีลูกผู้ชาย
ครับ ผมทุ่มเทบอก กับลูกว่าที่ผมซ้อมมวยผมไม่ ลูกผมจำหน้าผมไม่ได้ครับ มีครั้งหนึ่งผมไปชก ลูกผมเห็นผมเพราะมองแบบคุณเป็นใครเขามองอย่างเงี้ยมองลักษณะนั้นครับ ผมเสียใจว่าผมมุ่งมั่นมากเกินไปหรือเปล่า ตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่าทำให้ แล้วกลับมาผิดหวังนี้ทำให้กับคิดน้อยใจตัวเอง
โอลิมปิกครั้งแรกของสมจิตถึงไม่ได้ไปแต่ถือว่าเราพยายามถูกไหม
ครับ
เราไม่ได้ไป
ครับ
พี่วิจารณ์ได้
ครับ
ครั้งที่สองเราไปเราเป็นตัวเต็งแล้วพลาด
ครับ
ครั้งที่สามเอาไหมอีก4 ปี
ตอนที่ ลงอยู่บนเครื่องครับพอถึงเครื่องบินลงเมืองไทยครับแตะพื้นผม คิดว่า จะเอายังไง จะให้คำตอบกับตัวเองยังไงจะชกหรืออะไร ก็ร้องไห้ 2-3 วันครับแต่ผมไม่เคยร้องไห้ใครเห็น ผมจะแอบร้องไห้คนเดียว ถ้าอยู่ที่ กรีก ผมก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยครับที่ บางคนวิ่งเข้ามาบอกว่าสมจิต ชกต่อนะ คุณยังมีฝีมืออยู่ ก็ผมได้กำลังใจตรงนี้มามากเหมือนกันที่ว่าพี่น้องชาวไทยให้กำลังใจ ผมก็เลย บอกว่า อ่ะผมจะกลับมา เพราะว่าวันนี้ผมว่าผมไม่ได้ล้มผมแค่เซ ผมแค่เซ ผมทำไมผมจะยืนสู้ไม่ได้ คิดว่า แค่เซผมยืนสู้ต่อก็ อย่างผมว่าผมมั่นใจว่าผมเป็นคน ที่รับผิดชอบตัวเองสูง อายุ ไม่สำคัญ
กำปั้นเขาโตขึ้นจะให้เขาชกมวยไหม
ไม่ ให้ชกเด็ดขาดครับ
เขาเป็นลูกนักมวยนะฮะ
ไม่ให้ชกครับ
ทำไมฮะ
ลำบากครับ เวลาก็ไม่มี เหนื่อยเจ็บตัว ผมไม่ให้ลำบากเหมือนผมครับ ผมยอมลำบากตัวเองดีกว่า
ไม่อยากให้เขาลำบาก
ครับ
ยังไงก็ไม่ยอมให้ชกเด็ดขาด
ไม่ยอมครับแต่ให้เล่นกีฬาครับให้เล่นกีฬาแน่นอน
เป็นผู้แพ้ในกีฬาโอลิมปิกที่เอเธนแต่ว่าเขาเป็นผู้ชนะ สำหรับจับเข่าคุยในคืนวันนี้และน่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ด้วยนะครับ
ไม่ครับ แพ้ไปแล้ว
บอกอะไรกับลูก ตอนที่กลับมาใช่ไหมต้องพูดกับลูกไหม
ผมโทรมาลูกวันที่23ผมชก21ผมแพ้ครับ บอกป้าน พ่อเอาเหรียญมาฝากลูกไม่ได้นะ ตอนเด็กๆ 7-8 ขวบเนี่ยยังไม่หยุดให้แม่อุ้มนะครับต้องร้องให้แม่อุ้ม
7-8 ขวบ
ครับ
แต่ตัวคุณไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใหญ่ครับตัวเล็กผมตอนชกมวยแล้วนะตอนนั้นอะ ชกมวยไทยด้วยครับ8 ขวบชก แม่ก็อุ้มไปอุ้มไปเสร็จก็เอาวางเอานวดขี่เขาก็นวดให้พอต่อยเสร็จ
คือแม่ก็ไม่ได้อยากอุ้มหรอกแต่ว่าคุณร้องให้แม่อุ้ม
ใช่ครับ
อุ้มลูกนักมวยไปถึงปุ๊บอ้าวนวด
ครับพอต่อยลงเวทีก็อุ้มลงเวทีครับ แม่อุ้ม
ถ้าไม่อุ้มอ่ะ
ร้อง แม่อุ้มแม่อุ้ม
ร้องไง
แม่อุ้มผมแม่อุ้มผมไม่ครับพูดภาษาโคราช
แต่คุณก็ชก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 เลยนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บชกเสร็จแม่อุ้มผมแม่อุ้มผม
ครับ
ว่าแม่คุยกับแม่หรือยัง
แม่ โทรไปก็แม่ไม่กล้าคุยด้วยครับเพราะแม่กลัว แกจะร้องไห้ครับแม่ เพราะว่าผม กับแม่ผมไม่คุยก็ถามแม่กินข้าวยังแค่นั้นนะครับ
คือไม่คุยเรื่องมวยเลย
ไม่ผมไม่คุยเรื่องมวยกับแม่
ทำไมฮะแม่ไม่พูดด้วยหรือว่าต่างคนต่างรู้ว่าจะไม่พูด
ครับ ต่างคนต่างรู้ว่าจะไม่พูด
ตั้งแต่แพ้กลับมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ได้พูดเรื่องที่แพ้อะไรอย่างกลับมากับแม่เลยจนถึงตอนนี้
ครับ
แล้วยังไม่ได้เจอแม่เลย
ยังครับ
กลับไปจะบอกกับแม่ว่ายังไง
ผมจะบอกแม่แม่ผมทำไม่สำเร็จผมตั้งใจไว้ สิ่งที่ผมตั้งใจไว้แม่ผมทำสำเร็จแล้ว
คือเตรียมคำพูดนี้ไว้
เตรียมไว้ผมเตรียมไว้ แม่ผมทำสำเร็จแล้วนะแม่